สุดไปห่างเขาสาวมาหาเราให้เคอรี่มาส่งได้บ่ โอเคสวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็เรากำลังจะลงไปตลาดนะ วันนี้ก็พาไปดูสาวๆไป มีเปล่าเถอะ วันนี้เรา ก็ ขับรถเล่นเนาะ ว่างว่างต้องขับรถเล่นเดี๋ยวใช่ปะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทะเลนะครับทะเลที่นี่มัน มองลงไปจากมงขาวเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนและจะกว้างใหญ่โตขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเลย เห็นปะ เห็นทะเลปะโอ้โห มองไม่เห็นเลย ความมันทั่วไปหมดเลยมันจะมองไม่เห็นทะเลเห็นปะมองไม่เห็น แต่เราจะลงไปตลาดกันเลย ก็ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้ขี่เร็ว ก็ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆก็ เดี๋ยวพาไปที่ที่หนึ่งเนาะ ที่ที่แบบ คนชอบมาเที่ยวอ่ะ แต่เราจะไม่บอกแล้วกันนะว่าไปที่ไหนเนาะ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนมันจะไม่สนุกนะครับ โอ้โห อะไรวะมองไม่เห็น เราจะไปเส้นไหนดีวะ เรา ไม่ข้ามทางรถไฟแล้วกันเนาะ พอผ่านทางรถไฟมันจะเจอไฟแดง เรา <laughs> พอเจอไฟแดงก็เดี๋ยวตำรวจก็เรียกเราอีก ช้าๆนะครับใจเย็นใจเย็น เราเบ้มใหม่ด้วยอ่ะ ไฟเขียวหรือไฟแดงวะ ไฟแดง เคอรี่ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่16เราเยอะเหมือนกันเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ในเมืองเนาะบัด โอเคสวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็ เราอยู่ในซอยนะเว้ยเราในซอย คือเราอ่ะ <laughs> ไปถนนเส้นใหญ่ใช่ปะ ไปถนนเส้นใหญ่เราก็จะ เราไม่เอาถนนเส้นใหญ่เราเอาถนนเส้นใหญ่ถูกแล้วเราเอาถนนเส้นใหญ่แต่โอเคเป็นไงครับเป็นไงให้ผมไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เพราะว่าถ้าเรามาตรงมาจากถนนเส้นใหญ่ใช่ปะ เราจะวิ่งถนนเส้นใหญ่ใช่ปะมันจะมีไฟแดงสองไฟแดงนั้นทุกคน มีไฟแดงสองไฟแดง <laughs> ตรงนั้นก็จะมีตำรวจนะ คือแบบ เราก็ไม่ใช่ว่ากลัวหรอกแต่ว่าเราแค่ไม่อยากไปเฉยๆเดี๋ยวเขาก็เรียกเราเพราะว่าท่อเรามันดังอะไรประมาณเนี้ย แน่ เราก็จะเลยมาแล้ว มันจะเอาถนนเส้นใหญ่เนาะ เราก็จะเข้าซอยเน็ต ก็จะพาไปดูสาวๆทางรถไฟอ่ะ ประมาณนั้นแหละ พี่นำไปก่อนแล้วกันนะครับ อากาศอย่างงี้ใครจะมาเดินเล่นวะ บอกหน่อย อยากเห็นสาวๆมันต้องแบบต้องมาเย็นกว่านี้เนาะ ไอ้นี่ แดดเปรี้ยงๆอยู่แล้ว ตอนกลางวันเนี่ยโอ้โหแดดเนี่ยแบบ กินได้เลยอ่ะกินได้เลย ย่างกายอยู่แบบกินได้เลยอ่ะ ตัวไหม้หมดเลยอ่ะ ใครที่แบบตัวเขาเนี่ยโอ้โห เกียร์ว่าวแล้วเนี่ยเห็นไหม อ๋อ กลับรถนี่ได้ไหม ได้ไหม มีใครด่ากูไหม พวกกูไปไม่ถูกเลยตัวเนี้ย มันทำไมเนาะทำไมเราไปไม่ถูก อะไรวะ อยากเจอ CBR สักคันหนึ่งอ่ะ จะได้ตีคู่ซะหน่อย เอ้ยมาแล้วมาแล้วใครวะโอ้โห สุดยอดสุดยอดพี่โอ้โห สุดยอดเลยครับ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยใครมาตำไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราอย่าไปเสือกเขาเลย <laughs> เราก็จะขี่ไปเรื่อยๆเนาะ สวัสดีจ้า เจอคนหนึ่งละ แต่หน้าจะสวยเลยนะ ตัวเจขี้เล <laughs> เนี่ยตรงนี้แม่ก็ สาวๆเยอะมากนะทุกคนตรงเนี้ย ขี่ไปเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยเคชิป โอ้โห ไทยดิไทยดิไทยดิไทยกูดิโอ้โหอะไรวะ น่าจะ นั่งชมวิวอากาศสักหน่อย อย่านะครับอย่านะครับ โอ้โห คันนี้เมื่อกี้ขี่มาเส้นเร็วเลยสุดท้ายก็มาเจอ CBR อยู่ดีครับ หนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอก ขนาดเราขี่มาชิวๆนั้นเนี่ย ข้างหน้ามันจะมีเด่นนั่นเหลี่ยมไหมวะ ไม่เจอคนสวยสักคนเลย กูต้องมาเย็นกว่านี้อีกนะเนี่ย โอ้โหขี่รถช้ามากเลยกู ส่วนมากก็เจอแต่วันเสาร์เนาะ วันอาทิตย์ไม่มี สุดไปห่างเขาเสามาหาเรา วันนี้แม่ขี่รถไปชิวมากเลยโอเคทุกคนวันนี้ก็มาเสียเที่ยวเปล่าๆนะไม่เจอใครเลยไม่เจอสาวสักคนเลย วันนี้ก็วันอาทิตย์ก็ไม่มีอะไรนะแถวเนี้ย ส่วนมากก็เจอแต่วันเสาร์นี่แหละ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคน ว่าช่อง YouTube เราทำมาหลายปีแล้วหลายปีก็กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้ว2 ปีแล้วอย่าไม่ถึงมั่งแต่ปี18ปี18ประมาณนั่นแหละปีกว่าๆเนาะช่องเราทำมาตอนนี้ยังไม่มีใครดูเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากเห็น อะไรอยากเห็นอะไรก็ใครอยากเห็นฮาร์เลย์สวยๆหล่อๆเท่ๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะว่าอยากเห็นคันไหน เราจะ เปิดให้
We've been together for a long time, baby, now.
ดูโอเค ไปก่อนละ บ๊ายบายทุกคนบาย
So trust me, baby, ain't nothing like the past. Why we gotta keep waiting? The next round, we want the same thing, baby. Let's get it down with it. Baby, I just wanna keep you all in my safe. All I